สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาระบายสีตัวจอมโจรคิดกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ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  อันดับแรกเลยเราจะระบายสีในส่วนที่เป็นเงาของชุดจอมโจรคิดนะครับ เนื่องจากจอมโจรคิดใส่ชุดสีขาวทั้งชุดเลย เราก็จะมาระบายสีส่วนที่เป็นเงากันนะครับ ก็จะเอาเป็นประมาณช่วงนี้นะครับ จะใช้เงาเป็นสีฟ้านะครับ ก็คือระบายตรงส่วนเงาให้เป็นสีฟ้าแต่ว่าไม่ต้องฟ้าทั้งหมดนะครับ เว้นตรงส่วนสีขาวเอาไว้บ้างอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเรา สีที่เราระบายไปตรงนี้มันเป็นสีฟ้าไปเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่สีฟ้าสีขาวก็บางทีก็ระบายแล้วตกกล้องไปนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงาอยู่ประมาณนี้ ก่อนที่เราจะระบายสีเราอาจจะมีการขีดเส้นเพื่อแบ่งจุดที่เป็นเงาเอาไว้นะครับ ก็ค่อยๆระบายไปนะครับ มือข้างนี้ก็จะคอยกดกระดาษเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้กระดาษมัน เคลื่อนที่นะครับ เวลาที่เราวาด ต่อมาก็จะเป็นการใช้สีน้ำเงินที่เข้มขึ้นนะครับ ก็ยังไม่ได้แกะที่เขา ปิด ด้านหน้าเอาไว้นะครับ ปิดตรง หัวของสี ตรงปลายของสีนะครับ สีน้ำเงินนี้ก็จะมาเป็นการคัดส่วนที่เป็น เงาที่เข้มขึ้นนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับตรงนี้ เอาเป็นเฉพาะบางจุดที่รู้สึกว่า เอ้ย เงาตรงนี้มันเป็นจุดที่แบบว่าอยู่ในส่วนที่มีวัตถุมาทับมันอยู่อะไรแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะของเงาที่ แนบสนิทกับวัตถุ เราก็จะคัดให้มันเข้มขึ้นนิดนึง แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องเยอะ ต่อมาก็จะเป็น ส่วนของ สีน้ำเงิน เอาสีน้ำเงินบลูจากกล่อง แล้วกันนะครับ มาระบายในส่วนที่เป็นสีฟ้า สีน้ำเงินของจอมโจรคิดก็จะมี ตรงสายคาดหมวก ลูกตานะครับ เรื่องนี้ตาดำจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ โคนันก็เป็นสีนี้ แต่ตัวอื่นๆยังไม่ได้สังเกตนะครับ อาจจะเป็นสีน้ำตาลอะไรพวกนี้ แล้วก็เสื้อ เชิ้ตด้านในของจอมโจรคิดก็จะเป็นสี ฟ้าสีน้ำเงินนะครับ จริงๆมันออกไปในโทนสีฟ้ากว่านี้นะครับ อันนี้มันน้ำเงินมากเกินไป เดี๋ยวจะลองเอาฟ้ามาทับดูนะครับ ว่ามันจะ สามารถ ไปได้ไหมนะครับ ต่อมาเราจะใช้สีแดงนะครับ สีแดงระบายในส่วนที่เป็น ก่อนที่จะระบายสีแดง เราจะใช้สีน้ำเงินนะครับ มาระบายเบาๆ ในส่วนที่จะให้เป็นเงานะครับคราวนี้ก็เอาสีแดงมาระบายทับนะครับ ระบายทับไปให้เข้มๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวสีน้ำเงินมันมีความเข้มของมันอยู่แล้วนะครับ มันก็จะทำให้ตรงที่เราระบายสีแดงไปกลายเป็นสีแดงเข้มออกม่วงๆนะครับ ต่อมานะครับ ใช้สีน้ำตาลระบายผมของจอมโจรคิดนะครับ แล้วเฉดที่เป็นเงาของผมจะเป็นสีดำนะครับ เราก็จะใช้ปากกาสีดำมาถมดำเลยนะครับ ก็ตรงไหนที่คาดว่าจะเป็นสีดำก็จะปล่อยเอาไว้เลยนะครับ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาปากกามาถมดำอยู่แล้ว ซึบ ว่าไปแล้วจอมโจรคิดก็เป็น ตัวละครที่น่าสงสารนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นซีรีส์ ประกอบให้กับโคนันแค่นั้นเอง ทั้งที่ เรื่องของจอมโจรคิดก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ ไม่น้อยนะครับ แต่ก็เป็นได้แค่ตัวประกอบให้กับเรื่องโคนัน ต่อมา <coughs> ใช้สีเทานะครับ ก่อนจะเทาเราขอใช้สีฟ้านะครับ ระบายในส่วนของขอบแว่น ก่อนจะเอาเทามาลงนะครับ มันจะได้รู้สึกว่ามันเป็นโลหะเงินๆนะครับ ต่อไปก็สีเทา ต่อมานะครับ ระบายสีผิวของ ตัว คิดนะครับ ตรงไหนเป็นเงาก็เอาสีส้มไปลงก่อนนะครับ จริงๆมันจะเป็นสีน้ำตาล สักเฉดหนึ่งนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะทำให้ตัวละครเรามันผิวคล้ำๆนะครับ ก็เลย ใช้สีส้มดีกว่า อันนี้เป็นลักษณะที่ หันหลังเข้าหาแสงนะครับ ทำให้บริเวณหน้ามัน เป็นเงา คือแสงจะเข้ามาด้านนี้นะครับ เว้นตรงที่เป็นตาขาวไว้ด้วยนะครับ คือแสงเข้ามาด้านนี้ มันก็จะโดนโครงหน้าบังอยู่ ทำให้หน้าเราฝั่งนี้เป็นเงานะครับ แต่ว่า ตรงส่วนที่เป็นจมูกตรงนี้ก็ยังโดนแสงอยู่นะครับ เราก็จะระบายด้วยการ เว้นสีตรงบริเวณด้านข้างของจมูกเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาสีเนื้อนะครับ มาระบายทับได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เว้นตรง ส่วนที่เป็น ตาขาวเอาไว้นะครับ ถ้าเราไม่เว้นตรงตาขาวเอาไว้มันจะ กลายเป็นสีเดียวกันไปหมดนะครับ มันก็จะ ไม่ใช่ตาขาว มันจะทำให้เราไม่เห็นนะครับว่าตรงไหนคือ ส่วนของตา <coughs> คราวนี้ก็ใช้สี เทาเลยแล้วกัน มาระบายในส่วนของเงาของเปลือกตาบนนะครับ ตาขาวมันไม่ได้ขาวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะมีเงาของเปลือกตาบนลงมาทับอยู่ ไม่งั้นตาจะแบนนะครับ <coughs> ต่อไปเอาสีส้มมาขัดเงาอีกนิดนึง ให้ส่วนที่เป็นเงามันเข้มขึ้น ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพของจอมโจรคิดนะครับ บุรุษแห่งรัตติกาล ก็ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่มาจากเรื่องเมจิกไคโตะนะครับ ไม่ใช่เรื่องโคนัน <coughs> เพราะทรงผมมันต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับ มากดติดตามช่องของเรานะครับ หรือเข้ามาเล่น มาพูดคุยกันในกลุ่มของ Facebook ได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆได้มาเลือกตัวการ์ตูนที่อยากให้วาดนะครับ เพราะว่า น้องๆขอกันมาเยอะนะครับ แล้วก็วาดให้ไม่ทัน ก็ไม่รู้จะวาดตัวไหนอะไรยังไงดี จัดคิวยังไงก็ตามไม่ทันนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ เล่นกิจกรรมมาสุ่มเอานะครับว่า จะวาดอะไรดีจากที่น้องๆเสนอในแต่ละวันนะครับ ชื่อกิจกรรมซุปเปอร์สุ่มนะครับ เข้ามาเล่นกันในกลุ่มของ Facebook ของเราได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ